ตอนนี้พลอยถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 21 ตุลาค่ะ แต่ว่าถึงบ้านตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาแล้วนะคะ ช่วงประมาณตอนบ่าย2บ่าย3ค่ะ ก็มาถึงบ้านแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าพลอยยังไม่ได้อัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะ วันนี้เช้าวันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะคะ อีก 2 เดือนคนทางไกลก็จะได้กลับบ้าน ลมหนาวมาแล้วค่ะพี่ๆค่ะที่บุรีรัมย์ลมแรงมากนะคะ นี่ลมแรงมากๆเลยค่ะ ก็ลมหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาวันที่ 21 ตุลานะคะ ตื่นขึ้นมาอยู่ที่บ้านโอ้ สบายใจมากเลยนะคะ ได้นอนที่นอนของตัวเองนะคะ คิดถึงบ้านมากไปแค่ เกือบ 2 อาทิตย์นะคะ ก็คิดถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะพี่ๆค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ คุณเจตื่นขึ้นมาก็เหมือนเดิมค่ะ กิจวัตรประจำวันก็คือทำกาแฟนะคะ อ่ะ ไปดูข้างนอกบรรยากาศข้างนอกกันเพราะว่าพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมาเข้าห้องน้ำนะคะโอ้โหลมแรงมากนะคะ อ่ะไปดูกันค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก วันที่ 21 ตุลานะคะ ลมแรงมากเลย นี่ ลมหนาวเลยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ หน้าบ้านพลอย ลมแรงมากๆเลยค่ะ ลม ตื่นขึ้นมา โอ้โห ฮะ เออ นนนนน
น่ารัก น่ารัก
หมาคุณเจมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาทุกคน ไปเดินดูข้างหลังบ้าน พอยังไม่ได้พาทุกคนไปเดินดูหลังบ้านเลย เช้าวันนี้วันที่ 21 นะคะ อู้ต้น bird paradise bird paradise สูงมาก บรรยากาศดีนะคะ นี่หลังบ้านเป็นประมาณนี้ค่ะพี่ๆค่ะมะละกอก็ดกอ้าวดกเอา อ่ะเดี๋ยวพาพี่ๆมาดูนะคะ มะละกออุ้ยอันนี้มันขึ้นเด็พี่ๆค่ะ อี เหมือนแมงมันลงนะนี่ แต่ว่าดกมาก ต้นมะละกอพันเตี้ยที่ดกสุดๆเลย เนี่ยค่ะ นี่ ไม่ให้ยังไม่ได้มาดูข้างหลังบ้านเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพลอยพาขึ้นไปดูชั้นบน ป๊าด พี่ๆดู นี่นะคะ บรรยากาศ บัวข้างหลังบ้านพลอยก็ยังไม่ได้มาดูแลเลย ยังไม่ได้แบบมารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ดู ไอ้ลูกอันนี้เขาร่วงเต็มเลย นี่นะคะพี่ๆคะบรรยากาศ เช้านี้ที่บ้านพลอยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมงนะคะ8โมงเช้าค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนบ้านก็มาตัดไอ้นี้ออกแล้วค่ะ ตัดเฉพาะฝั่งที่มันมาบ้านเรานะคะนะเขาตัดออก แกตัดออกเพราะว่าตอนช่วงนั้นที่ฝนพายุมาแรงๆ กิ่งมันไปทางบ้านแกด้วยค่ะ แกก็เลยตัดออกมาให้นะคะ มันก็เลยดูโล่งโปร่งนะคะ ดูสระว่ายน้ำของคุณเจค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> ดูไอ้พรมกระเจิงหมดเลย ว่าเดี๋ยวถ้าอากาศมันดีๆ มันร้อนๆหน่อยเดี๋ยวพลอยว่าพลอยจะมาใส่น้ำเนาะสักนิดนึงนี่เดี๋ยวไปเดินดูนี่ก่อนค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพลอยพาไปดูต้นไอ้นี่ก่อน เลมอน ปาดบอกพริกพลอยแหม่ เป็นยังไงเนาะนี่เนาะเลมอนเนาะอุ้ยพี่ๆค่ะ มันสุกแล้วนะนี่ ดูต้นนั้นตะอันนี้ลูกนี้ตายแล้วค่ะ โอ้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  นี่ ลูกนี้ตายแล้ว ปาดบ่ได้มาเมืองบ่ได้มาเก็บเนาะบ่เก็บจักเทือ นี่ค่ะ เอาเก็บออกก็ได้นี่ค่ะ หอมค่ะ ต้นเลมอน นี่นะคะ บรรยากาศข้างบ้านก็จะ รกๆหน่อยเพราะว่าลมมันมาเนาะค่ะ ทีนี้ใบมุงใบไม้มันก็มาฝั่งนี้ค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่าพ่อพลอยแกก็ตัดสนามยงสนามหญ้าแบบเรียบร้อยมากสะอาดมากค่ะ ต้น bird paradise ก็ตกแต่ง มันสูงมากเลยนะพี่ๆเนี่ย bird paradise เนี่ย สูงแห้ง ตอนแรกเนี่ยใบมันยังมีอยู่เด้ค่ะ ทีนี้ใบมันขึ้นไปแล้ว ป๊าด กลายเป็นร่มให้เลย bird paradise ตอนนี้นะคะ อันนี้คือข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห ลมแรงมาก นะคะ ลมแรงมากๆเลย นี่นะคะ เช้านี้ ลม หลังจากกลับมาจากระยองพัทยานะคะ you like ระยองไหม
Rayon nice, not busy. I think the best is the good seafood. Fish and shrimps are very
อร่อย
อร่อยมากๆ We ate every day garlic shrimps.
ใช่ garlic shrimp นี่บรรยากาศในบ้านนะคะ อันนี้ก็หลังจากลูกค้า check out ไปวันที่ 18 นะคะ ลูกค้าออกก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาจะไปเที่ยวค่ะพี่ๆค่ะ เขาก็เลยขอออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ยังไม่ได้เอาไปส่งร้านซักเลย เดี๋ยวพลอยจะเอาไปส่งร้านซักนะคะ ตอนอีกวันสองวันนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ให้พักผ่อนก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านค่ะ ในบ้านก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนเดิมนะคะ พอ หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์ทุกอย่างเรียบร้อยพลอยก็จะเก็บพวกนี้ซักหมดเลยค่ะ ต้องซักนะคะ ซักให้หมดแล้วก็เพิ่งเอามาใส่เมื่อวานนะคะ โซฟาตามโซฟาปลอกมงปลอกหมอนอิงนะคะ ซักให้หมดเลยนะคะ โอ้โหข้างนอกลมแรงมากนะคะ บรรยากาศในบ้านเหมือนเดิมค่ะ ในครัวในห้องสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าอยู่สะอาดมากค่ะ ลูกค้าแบบ มาพักแค่สองท่านนะคะ เป็นแฟนกันเข้ามาพักค่ะ ในครัวเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเขาชอบสั่งอาหารมากินมากกว่าทำนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาพักบ้านพลอยอ่ะน้อยมากๆเลยที่เขาจะ ทำอาหารน้อยน้อยจริง ๆ ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่ง Grab มากกว่าซะส่วนใหญ่นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ สามีตื่นเช้ามาก็ กิจวัตรประจำวันก็คือ นั่งตอนเช้านะคะ ช่วงเช้าก็จะนั่งดื่มกาแฟนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกเพื่อนบ้านตัดต้นไม้ ออกแล้วค่ะ นี่ก็จะดูโล่งๆหน่อยนะคะ เพื่อนบ้านตัดต้นไม้ออก บรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบ้านพลอยก็ไม่ค่อยได้มาทำสักเท่าไหร่เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ นานๆมาถึงบ้านอัปเดตไม่ได้พลอยไม่ได้อัปเดตมา 3 วันนะคะ ไปพัทยาก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ก็จะอยู่ ตามอย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยเนาะค่ะเนาะไม่ได้ไปไหนเลย ป๊าดนี่ ห้องนี้ ห้องทานข้าวนะคะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้มานั่งค่ะ ส่วนใหญ่ ลูกค้าก็จะนั่งหน้าบ้านมากกว่า ลูกค้าที่มาพักบ้านพลอยล่าสุดอ่ะเขาชอบไปนั่งตากแดดนะคะ ตากแดด เอาเก้าอี้แคมปิ้งไปนั่งตากแดดชิวๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ชา นั่นนู่นนี่นะคะ สามี พลอย
More coffee.
อ๋อ more coffee นี่นะคะพี่ๆค่ะ มาอัปเดตกันเนาะค่ะเนาะให้หนึ่งวันกับพลอยนะคะ ไปไหนมาไหนบ้างทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ เช้าวันที่ 21 ตุลาก็ วันนี้น่าจะ ดูก่อนค่ะ ว่าจะได้ไปไหนไหมนะคะ น่าจะได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะคะพี่ นี่แหละค่ะ ก็วันนี้อาจจะได้ไปบิ๊กซีไปซื้อของค่ะ
Yeah, we now use this what we bring from Pattaya. Good to use this.
อาจจะได้ไปบิ๊กซีนะคะ ไปซื้อพวกเนย
Yeah.
ซื้อของที่ต้องใช้พวก butter พวกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคุณเจแกกินกาแฟ แบบซองนะคะ ปกติแกจะทำแต่นี่มันไม่มีเนยก็แกก็ไม่ทำแกชงแบบซองนะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆคะมาอัปเดตกันนะคะ ให้เห็นกันว่าหนึ่งวันกับเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พอจะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ